Happy birthday to you. Hey. Birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you.
สุวัฒนาศรีจันทร์ค่ะ เป็นน้องสาวของคุณอำนวยศรีจันทร์ค่ะ
แล้วก็
ขอให้คุณอำนวยมีความสุขมากๆค่ะ ดีใจมากนะคะ ได้มีบ้านหลังใหญ่ๆ ไม่ได้เจอกันในบ้านหลังนี้มา สิบสอง ปีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะนาโมค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อเล็กแก้วนะคะ ลูกพ่อกลางค่ะ ก็เนื่องในวันเกิดของอเล็กนี้ก็ขอให้อเล็กมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะคะ ตราบเท่ากาลนานแสนนานค่ะสาธุค่ะ
อันนี้ประกวดนางงามแล้วเหรอครับ
พี่เล็กขอให้พี่เล็กมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวย
ครับ ต่อไปครับ
อ่ะชื่อน้อยนะคะ ขอให้พี่เล็กสุขภาพแข็งแรงนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ครับลุงเล็กครับ ขอให้มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับ
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรลูกหลานนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชื่ออ้อกับปูครับ
สวัสดีค่ะ พี่ติ๋มนะคะวาสนาศรีจันทร์ค่ะ ขอ
อเล็ก
เอ่อขอให้เล็กมีความสุขนะคะ ในโอกาสครบหกรอบนะคะ แข็งแรงแข็งแรงนะคะร่ำรวย มีความสุขกับครอบครัวค่ะ หมดแล้วมั้งอ่ะจ้าขอบคุณค่ะ
ขอให้พี่ชายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเอ่อสุขสันต์วันเกิด มีความสุขมากๆร่างกายร่างกายแข็งแรง มีความสุขตลอดไปครับ
ครับเอ่อเล็กชาย ผมวีระนะเอ่อสุขสันต์วันเกิด ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะฮะแล้วก็ทำสวนทำนาต่อไป
สุขสันต์วันเกิด แข็งแรงแข็งแรง
วันเกิดค่ะ ขอให้ร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นเป็นที่รักของภรรยา แล้วก็ภรรยาจะได้ไม่บ่นมาก
อวยพรไปหมดแล้ว
เอานิดนึงครับนิดนึงครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ส้มเปลือกส้มครับ โอเค
อ่าเอ๋ครับสวัสดีครับพี่เล็กชาย เอ๋ครับก็เป็นน้องนะฮะก็ขอพี่เล็กชายสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรนะครับเลี้ยงหลานนานๆเลยครับ
สุขสันต์วันเกิดครับ Happy Birthday พี่เล็ก ขอให้สุขสมหวังทุกสิ่งอย่างนะครับ หวังตั้งใจอะไรก็สมความปรารถนาสุขภาพแข็งแรงครับ ขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรงครับคุณพ่อ
ค่ะ ขอให้คุณเล็กชายมีอายุมั่นขวัญยืน เป็นที่รักของหลานๆและครอบครัวตลอดไปค่ะ
ให้เตรียมตัวหน่อยนะคะ ชื่อสายพินเอี่ยมชื่นค่ะ
อ่าอวยพรเลยครับ
คุณอำนวยขาขอให้คุณอำนวยมีความสุข ขอให้ภรรยารักมากๆ ลูกหลานรักมากๆ สุขภาพแข็งแรง อยู่ไปนานๆคู่กับลูกแล้วก็หลานๆด้วยค่ะ
นะคะพี่เล็ก อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกๆหลานๆไปนานๆ ครอบครัวอบอุ่น เฮงๆรวยๆค่ะ
ค่ะ นิ้งนะคะ ขอให้ลุงนวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
เออนะครับ ขอให้ตาเป็นคนดีมีนายสายใจเย็นแล้วก็รวยๆครับ
จะให้ตา
ได้เหรอ
ครับนะครับ ขอให้เอ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุข
ค่ะพิงนะคะก็ขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็มีความสุขมากๆ อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ
พลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรค่ะ
ขอให้ลุงนวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้หลานๆนานๆจ้ะ
ขอให้ลุงนวยสุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขนะคะ
ขอให้ลุงนวยสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆ อายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มโพล่มไทรลูกๆหลานๆครับผม
ขอให้ลุงนวยสุขภาพแข็งแรงครับ อยู่เป็นที่พึ่งให้ลูกๆหลานๆนานๆเลยครับ
นะจ๊ะ
โอเค
ครับลูกเติร์ดนะครับ ก็ขอให้คุณพ่ออำนวยนะครับ มีความสุขมากๆในวันเกิดแล้วก็ขอสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพล่มไทรตลอดไปเลยนะครับ
เช่นกันค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง มีความสุขตลอดเวลาค่ะ
เอขอให้จ้า อายุยืนถึงพันปี มีอายุอมตะขาด้วย ขอให้รวยรำโอเค นี่ลูกเข้าอยู่นี่ เขาเป็นคนไม่ดี นวดโคตรเยอะ
Nope.
สวัสดีค่ะ น้ำนะคะ
พนิวค่ะ ขอให้ลุงนวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆนะคะ
ค่ะ ก็วันเกิดปีนี้ขอให้ลุงนวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่กับหลานๆไปนานๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
อวยพรค่ะ อวยพรให้ตาเล็กค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
แล้วสุขภาพไงคะ
ดี
ดี โอเคค่ะ
อ่าพี่นุ่นด้วย
ค่ะ ขอให้นาเล็กชายสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้ลุงหน่วยประสบแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยอ่ะ
อ่าลุงหน่วยรวยอยู่แล้วก็รวยรวยยิ่งขึ้นไปค่ะ
ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ขอให้พ่อมีความสุขมากๆ แล้วก็อยู่กับหลานไปจนเกินร้อยปีเลย
เ
ดินไปไหนเดินไปไหน
เล็กหันหน้าไปทางไฟหันหน้าทางไฟโอเค
อ๋ออ๋อในทางนั้นทางนั้นได้ได้พ่อ
โอเค
ก็ขอขอบคุณ แขกทุกทุกท่านนะฮะโดยเฉพาะ ทางฝั่ง พี่ติ๋มนะฮะตระกูล ของของผมนะฮะแล้วก็ทางฝั่ง เฟียสแล้วก็ วีระนะฮะ ทางชัยวัฒน์นะฮะแล้วก็ทุกๆคน ขอบคุณที่ ทำให้ผมผมเองมีความวันนี้มีความ มีความมีความสุข นะฮะเพราะว่าเมื่อสองวันนี้เรายังไม่คิดว่าตัวเองจะต้องจัดงานจะจะไปไหว้พระ อยู่ดีๆตั้นเขามาบอกว่าพ่อเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์ ทำอะไรอ่ะ ตัดหญ้าไอ้ตัดหญ้าทำไมวะตัดหญ้าอ่าได้ได้งานทำนะ ก็ งานมีวันนี้ได้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วทำให้ผมคิดถึง ความหลังที่ มีความผูกพันกับพวกเรานะฮะ จากพี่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 สาวผมก็คือพี่ติ๋มก็ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็น้องๆส่วนทางญาติทางด้านฝั่งเอ็มชื่นนะฮะถือว่าใหญ่ก็ถือว่า มีความผูกพันกับผมมานานไม่ต่ำกว่า สี่สิบเจ็ด ปี โดยเฉพาะเอ้เนี่ย เพียงห้าขวบผมแต่งงานตอนนั้นแล้วก็ได้อยู่ ได้เติบโตได้สร้างความอบอุ่นนะฮะ มันเป็นสิ่งที่ ไม่สามารถที่จะลืมแล้วมันเป็นทำให้ผมมีความสุขมีกำลังใจ เกษียณกลับมามีงาน นะฮะ
มีตบเป็น black light ด้วยเหรอ
เพราะว่าตอนนี้ ไม่ได้มีงานทำไม่มีเงินเดือนแต่มันมีความสุขอย่างประหลาดเพราะว่า ได้รับความ ความสุขจากพวกเราความเอื้ออาทรที่
มามาข้างหน้าสองข้างหน้า
ทั้งตระกูลนะทั้งฝั่งผมฝั่ง ตระกูล เอี่ยมชื่น
นี่เขาให้กล่าวนิดหน่อยงั้นเนี่ย
ก็ นะฮะเป็นสิ่งที่มันบอกบอกไม่ได้ว่ามันมีความผูกพัน มาคิดว่าดูเอ๊ะเราตอนเนี้ย ถ้าเป่าเค้ก แทนที่จะต้องเป่าเราได้เป่าแค่
หกเล่ม ฉลอง อ๋อ
เทียนไม่พอ
แต่ว่ามัน มันก็ มีความรู้สึกว่าเออสิบสองหกมันก็เจ็ดสิบสองนะตอนนี้แต่ยังมีความรู้สึกว่าเออเรายัง มีความ ที่จะ อยากจะทำอะไรต่อไปโดยเฉพาะ หลานๆที่ที่ผมมีอยู่ สามคน โดยเฉพาะสองคนเนี่ย มันสร้างความตื่นเต้นในพวกผมมาก เพราะว่า มันมีความสุขนะ ใครไม่ไม่รู้หรอกว่า เรามีความสุขยังไงเพราะว่าเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะต้องมาปลุกผมมานอน ตีสองมันจะนอนก็ปลุก แต่ เชื่อไหมว่า มันทำให้ผมว่าเนี่ยนะ อ่า เมื่อก่อนนี่โกรธมากเลยแต่ตอนตอนหลังมามีความรู้สึกว่าเออ ทำให้เขามีความสุขทำให้เรามีความสุข ทุกวันนี้ แต่ว่า ว่า ผมเองเนี่ย ผมนอนหลับนะเป็นคนแปลกจะให้นอนยังไงผมก็มันปลุกมาตีสองผมแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็หลับนะตื่นมาหกโมงก็มาทำงานต่อ ไม่ตกไม่ปลุกมันปลุกเองโดยมันธรรมชาติเพราะว่าถ้าใครรู้แล้วว่าถ้าเราเคยนอนแล้วตื่นตอนไหนเนี่ย นาฬิกาปลุกมันจะปลุกของมันเองโดยธรรมชาตินะ สรุป ผมเองก็
โอ้มีสรุปด้วย
นะสรุปต่อตัวเองว่าที่มีความสุขกับวันนี้มากเพราะว่า มีพี่มีญาติญาติทุกๆคนมาอ่าอยู่ในณที่นี้นะฮะแล้วก็เลยขอถือโอกาส นี้ขอขอบคุณพวกเราแล้วก็ถือโอกาส อ่าอวยพร ปีใหม่ขอให้ ทุกคนมีสุขภาพพลานามัย ที่แข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาสุขภาพ นะฮะไม่มีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่อย่าลืมพรุ่งนี้ยังคุณมีนัดคุณตารวย <laughs> ขอขอนะฮะเราต้องมีนะฮะ ครับก็ขอขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุข ขอบคุณ
ครับ อืม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday
Day to อ่ะอีกก้อนอีกก้อน Happy birthday Happy อ่าไตเติ้ลอวยพรหน่อย ขอให้เลยครับ ขอให้ปู่
ป๊าป๊าแข็งแรงให้ปู่แข็งแรงให้ย่าแข็งแรง
โอเคโอเค
เก่งจังเก่งจังเลย
แล้วแล้วรักย่าแค่ไหน รักย่าแค่นี้แล้วรักปู่แค่ไหน รักปู่แค่ไหน
ไม่ได้
ไหนคะ